เข้าสู่สาระดีกว่า บันเทิงสักเรื่องไหมครับ
มีเรื่องบันเทิงด้วยเหรอคะ
ร้องเพลง
ช่วงนี้เขาเครียดเรื่องการเมืองกันนะเดี๋ยวจะแก้รัฐธรรมนูญเดี๋ยวจะมีม็อบอะไรต่างๆนี่ไม่เครียดกับเขาเหรอ
กระทรวงวัฒนธรรม
อ๋อกระทรวงวัฒนธรรมทำไมคะ
เขาชวนคนไทยร้องเพลงชาติทางประเทศ
อ๋อ ก็ฟังดูดีนี่
นะฮะ
เอาชวนร้องเพลงชาติไม่ดีตรงไหนอะ
เขาจะกะเกณฑ์ให้ หน่วยราชการต้องระดมผู้คน ร้องเพลงชาติทุกอำเภอ
ค่ะ
ทั่วประเทศเวลาเดียวกันและวันเดียวกัน
อืม ค่ะ โดยพร้อมเพรียง
ไปดูหนังสือด่วนที่สุด
อืม
ไปดูหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 18 กันยายน 2563
หัวตราครุฑกระทรวงวัฒนธรรมเลขที่10ถนนเทียมร่วมมิตรห้วยขวางกทมเรื่อง
เรื่อง
โครงการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกการร้องเพลงชาติไทยเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยประจำปีงบประมาณ2563
ร้องเพลงนี่มันเกี่ยวพัน กับปีงบประมาณด้วยเหรอ
นี่ไง
แสดงว่าเขาร้องเพลงชาติกัน
แล้วต้องมีการใช้งบประมาณไง
มีงบประมาณปีละครั้งเหรอครับ
ก็ต้องใช้งบประมาณไงเลยบอกเป็นปีงบประมาณไง
เรียน
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยบอกไปเลย
อ่ะย่อเรื่องก็แล้วกันย่อเรื่องก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ สรุปว่า
สรุปว่าหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 18 กันยายนจากกระทรวงวัฒนธรรมไปถึงผู้ว่าทุกจังหวัดสาระมันอยู่ตรงนี้
ทุกจังหวัด
ที่ต้องด่วนที่สุดก็เพราะว่าวันที่ 28 กันยายนหนังสือออกด่วนที่สุด
ค่ะ 18 กันยายนอีก10 วัน
18กันยา ระบุว่าอีก 10 วันข้างหน้าก็คือ 28 กันยายน 2563 เวลา 8 โมงตรง
8โมงเช้าเราจะต้องร้องเพลงชาติกันอยู่แล้วนะคะโรงเรียนต่างๆแล้วก็รายการต่างๆก็จะต้องเปิดเพลงเคารพธงชาติตอน8โมงเช้า
หนังสือดังว่า ก็ขอให้ผู้ว่า ไประดมผู้คนจัดให้มีการเชิญธงขึ้นเสาตอน 8 โมงเช้า
8โมงเช้าและร้อง
พร้อมกับร้องเพลงชาติพร้อมๆกัน
ทั่วประเทศ
ทั่วทุกอำเภอ
878อำเภอค่ะ
มีงบให้ด้วยนะ
มีงบให้ค่ะอำเภอละ 5,000 บาทค่ะ สำหรับการร้องเพลงชาติวันที่28ตอน8โมงเช้า
สรุปนะโครงการนี้มันเป็นแคมเปญปลุกจิตสำนึกรักชาติ ปลุกจิตสำนึกรักชาตินั่นแหละ
ใช่ค่ะเขาบอก
ปลุกจิตสำนึกลดความขัดแย้งแตกแยก
เขาสร้างความภาคภูมิใจไง
ไทยด้วยกัน เอา
ของคนในชาติ
ทำให้ผมนึกย้อนกลับไปเมื่อสมัยกี่ปีมาแล้วล่ะ กี่ปีมาแล้วพศอะไร
ปีนี้ 63ปี52 ก็10กว่าปี11ปี
ปี 52 แคมเปญใหม่กระทรวงวัฒนธรรม ยุคลุงตู่
12 ปี
2/2 นะครับแคมเปญนี้ทำให้ผมนึกถึงแคมเปญที่เคย กระหึ่มทั้งประเทศเมื่อ 11 ปีที่แล้ว
11 12 ปีนั่นแหละปี52
ย้อนกลับไปสมัย 2552 สมัยนั้นรัฐบาลใครครับ
รัฐบาลอภิสิทธิ์ค่ะรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกค่ะ
ใครเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักครับ
ท่านรัฐมนตรีสาธิตวงศ์หนองเตยค่ะตอนนี้ทำงานตอนนั้นทำงานละดู
ครับครับ ปรากฏว่าไอเดียกระฉูดจริงๆ ท่านอดีตรัฐมนตรีสาธิตวงศ์หนองเตยสมัยนั้น 11 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ได้
จัดโครงการเสนอครม.
มีชื่อว่า
โครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็ง
ย่อเรื่องดีกว่าโครงการนั้น คุณสาธิตวงศ์หนองเตยก็กะเกณฑ์สั่งการให้ทุกจังหวัด จัดให้มีการ ร้องเพลงชาติพร้อมๆกันตอน 6 โมงเย็น
6 โมงเย็นเชิญธงลง
จังหวัดละ1วัน
จังหวัดละ1วันเขาจะเวียนไปเลยนะคะตั้งแต่20 กันยาไปก็จังหวัดสุดท้ายจะเป็นกรุงเทพ5 ธันวาปี2562 2552ค่ะ ใช่ปี 52 ค่ะ
2552 20 กันยาเริ่มด้วยจังหวัดที่พยัญชนะขึ้นต้นด้วยตัวแรกใช่ไหมครับ
กระบี่
กระบี่
กอไก่เขาเรียงตามอักษรเลยไม่ต้องแย่งกันนะจังหวัดไหน
กระบี่เป็นจังหวัดแรก กระบี่เป็นจังหวัดแรกจังหวัดสุดท้ายก็คืออุบล
ค่ะ อุบลราชธานี
แต่เขาปิดท้ายจริงๆนะเขามีแคมเปญเขามีอีเวนต์ปิดแคมเปญก็คือกอไก่ก็คือกรุงเทพมหานคร
กอไก่ ค่ะ
ย้อนกลับไปชมคลิปเมื่อ11 ปีที่แล้วสักนิดไหมครับ
11-12 ปีที่แล้วอะ
เชิญฮะเชิญฮะ
จำกันได้ไหมเราร้องเพลงชาติตอน6 โมงเย็น
เวลา 18 นาฬิกา
เอาละครับเอาละครับคลิปเมื่อสักครู่ เป็นอีเวนต์ปิดแคมเปญไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งร้องเพลงชาติมันทั้งประเทศ
ค่ะ
เวียนกันจังหวัดละ1วัน
ถูกต้อง
เริ่ม 20 กันยา
ค่ะ
62 ปิดท้ายวันที่ 4 ธันวา 62 ปิดท้ายแคมเปญจริงๆที่กทม.เขาจัดกันที่สนามศุภชลาศัย
กรุงเทพมหานคร ค่ะ ถ่ายทอดสดด้วย
ถ่ายทอดสดไปทั้งประเทศ
ใช่ค่ะถ่ายทอดสดทั่วประเทศด้วยนะคะอีเวนต์การร้องเพลงชาติตอน6 โมงเย็นสมัยปี52 ค่ะ
รัฐบาลสมัยนั้น และรวมถึงรัฐมนตรีสมัยนั้น ประกาศว่านี่คือแคมเปญลดความแตกแยก
ค่ะ
นี่คือแคมเปญที่จะใช้เพลงชาติเป็นสื่อในการเชื่อมร้อยหัวจิตหัวใจของไทยทั้งชาติ
ตอนนั้นเขามีเหตุผลเขาบอกช่วงก่อนปี52 2 ปีก่อนหน้ามันมีความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยในประเทศก็เลยอยากจะได้เพลงนี้มาช่วย
ส รุป จัดร้องเพลงชาติทั้งประเทศเนี่ยมันลดความขัดแย้งได้ใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าสร้างความรักความสามัคคีให้คนในชาติไง
โอเค คิดไม่ถึงนะ11 ปีผ่านไป แต่สมัยนั้นก็ใช้เยอะนะก็ใช้เงินนะ
13 ล้าน
สมัยนั้นเนี่ยร้องเพลงทั้งประเทศเขาใช้งบประมาณ13ล้านบาท
ใช่เพราะว่าจัดทุกวันไง
โอเค คิดไม่ถึงว่า11ปีผ่านไป คนไทยต้องกลับมาร้องเพลงทุกอำเภอแต่คราวนี้ไม่ใช่คนละวัน
ค่ะ ค่ะวันเดียวกัน
แต่คราวนี้เวลาเดียวกันวันเดียวกัน
โดยพร้อมเพรียง
8 โมงเช้า28 กันยา
อืม
ทุกอำเภอ
ค่ะ
ผู้ว่าต้องสั่งให้ข้าราชการนำทีมประชาชนร้องเพลงชาติ
ใช่ค่ะมีงบให้นะคะอำเภอละ 5,000 บาทใช้งบไปทั้งสิ้นก็แค่4.3 ล้าน
เศษ4 ล้านเศษ4 ล้านเศษบนความเชื่อว่านี่คือแคมเปญปลุกจิตสำนึกความเป็นชาติรักชาติเมื่อรักชาติชาติเดียวกันมันก็ไม่ขัดแย้งมันก็ไม่แตกแยก
อืม อืม โอเคไหมคะคุณดนัย
จะไปรู้เหรอ
อืม <laughs> โอเคจบข่าว
<laughs> จบสนุกดีคิดไม่ถึงนะ
มีอะไรเราก็มาบอกกันนะส่วนในโซเชียลว่ายังไงก็เรื่องของโซเชียลเขาไป
คิดไม่ถึงนะ11 ปีผ่านไป
อืม ค่ะ
ผมยังจะต้องมานั่งยืนร้องเพลงชาติ
อืม
พร้อมๆกับ ใครต่อใครเยอะแยะ
อืม
เพราะเขาขอมา
เขาจัดอีเวนต์ไง
และเขาเชื่อว่าร้องเพลงชาติเนี่ย
อืม
มันจะทำให้คนไทยเป็นหนึ่งเดียว
อืมรักสามัคคีปลุกจิตสำนึกเข้าใจกันไหมคะ